สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว G-Shock by G-Zap ครับ กลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับการ Unboxing แล้วก็รีวิวนะครับ กับนาฬิกา Casio G-Shock รุ่นที่น่าสนใจนะครับ ก็วันนี้ผมมาตามสัญญานะครับ ก็ในซีรีส์ G-Steel ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งประกอบด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนี้ วันนี้ผมมาอีกหนึ่งตัวแล้ว ส่วนจะเป็นตัวไหนต้องติดตามชมเลยก่อนอื่น กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามช่องของเราไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปเนาะ ไปชมกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็มาชมกันเลยฮะ ผมขออนุญาตแกะกล่องให้เพื่อนๆดูอย่างรวดเร็วนะครับ นี่น่าจะคุ้นเคยแล้วลักษณะของตัวกล่องเองนะครับ แล้วก็ตัวด้านในนะครับ มา มาให้ดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ ด้วยความรวดเร็ว กล่องด้านในแน่นอนว่าจะมีตัวกล่องโลหะอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ อ่า มาดูพระเอกของเราครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้างฮะ ผมขออนุญาตแกะให้ดูอย่างรวดเร็วเลยนะครับ อืม นะครับ นี่คือพระเอกของเรานะครับ แกะด้านในมาเราจะเจอกับพระเอกของเรานะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามา unboxing แล้วก็รีวิวเพื่อนๆดูในวันนี้ครับ อยู่ภายใต้รหัสรุ่นว่า GST-B สองศูนย์ศูนย์ บี หนึ่ง เอ ดี อาร์ นะครับ ในซีรีส์นี้มันมีทั้งตัวที่เป็นสายเลสแล้วก็สายเรซินนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่เป็นสายเรซินนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสีดำครับเพื่อนๆ ว้าว <laughs> นะครับ ใครที่ชื่นชอบสีดำโทนเข้มๆหล่อๆนะ หน้าปัดดำแดงแบบนี้นะครับ ผมต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องถูกใจแน่ๆนะครับ ตัวโมเดลนะครับก็แน่นอนว่าตัวหน้าเรือนนะครับจะดีไซน์ออกมาเหมือนตัวที่เป็นสายเลสก็คือ GST-B สองศูนย์ศูนย์ ดี นะครับ ก็หน้าเรือนกลมๆแบบนี้รองรับระบบดิจิตอลและอนาล็อก ดีไซน์ของเขานะครับจะออกมาเป็นสีดำตัดแดงแบบนี้เลย ดำโคมตัดแดงนะครับ รู้สึกว่าในสามตัวนี้ถ้าเป็นสายเรซินทั้งสองตัวตัวสีดำจะจะมีราคาที่สูงกว่าตัวสีเงินด้วยนะครับ ผมคิดว่าเทคโนโลยีการทำสีดำของเขาเนี่ยตัวโลหะที่เป็นรมดำน่าจะทำยากกว่านะครับถ้าในแง่ของ G-Shock อันนี้เดานะนะครับ ตัวปุ่มกดเป็นสีเงินตัดกันกับ structure ตรงนี้ครับ โครงสร้างเป็นมีความเบาและความแข็งแรงเป็นพิเศษ ปกป้องตัวโมดูลหรือว่าตัวเครื่องของเราให้มีความปลอดภัยที่สุดนะครับในการใช้งานเวลาตกกระแทกเวียงนะครับ หรือว่าเขาเรียกที่เขาเรียกว่า shock resistant นะครับที่เป็นจุดขายของ G-Shock เนี่ยนะครับแน่นอนตัวนี้แข็งแรงกว่าเดิมอีกนะครับ ก็มาดูดีไซน์รอบๆครับ เนื่องจากว่าเป็นสีดำฮะเขาดีไซน์ออกมาหล่อเลยนะ ตัวสายนะครับเป็นเรซินโพลีเทนนะครับ มี texture ที่เป็นลวดลายอย่างนี้เวลาจับนะครับ ผิวสัมผัสของเขาจะไม่เรียบนะฮะอ่าจะมีลวดลายนิดนึงเป็นลูกเล่นของเขานะครับ ตัวข้อสายนี้ให้มาเพียบเลยฮะ รูรัดสายนี่คือใครที่ข้อมือจะใหญ่เล็กขนาดไหนนี่เอาอยู่แน่นอนนะครับ ตัวรัดสายมีสกรีน G-Shock แบบนี้นะครับ ตะขอสีเงินนะครับ แล้วก็ตัวเคสด้านหลังนะครับ เป็นโลหะสีเงินวาวๆแบบนี้ครับนี่นะครับ ก็แน่นอนตามคอนเซ็ปต์ของ G-Steel เลยเนาะ ตัวฟังก์ชันของเขาแน่นอนครับก็จะเหมือนกันกับรุ่นพี่ที่เป็นตัว สายสแตนเลสที่ผมได้รีวิวไว้ในคลิปแรกนะครับมาเปิดดูฮะก็จะมี World Time Stopwatch Timer Alarm นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอของเขาสามารถดูทั้งวันเดือนปีแล้วก็ปรับมาดูเวลาได้นะครับพูดง่ายๆก็คือมันสามารถดูได้ทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนั่นเองปุ่มเปิดไฟตรงนี้ปุ่มตรงนี้ไม่ใช่เม็ดมะยมอย่างที่บอกฮะมันเป็นปุ่มกดสำหรับการเชื่อมต่อเพื่อที่จะปรับตั้งเวลาครับเวลาเรากดเข้าไปตรงปุ่มนี้เวลากดค้างไว้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็น อีกคลิปหนึ่งที่แยกการใช้งานไว้นะครับปุ่มนี้ Phone Finder นะครับเอาไว้ค้นหาโทรศัพท์ก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมมาเร็วนิดนึงเพราะว่าเพื่อนๆได้เห็นตัวดีไซน์ที่เป็นตัว Stainless Steel แล้วนะครับจะมีความคล้ายกันแต่ตัวนี้ดีไซน์ออกมาเป็นสีดำครับเพื่อนๆดำตัดแดงหล่อเลยนะตัวหน้าเรือนที่เป็นฟังก์ชันพวกนี้จะเป็นสีแดงเห็นไหมฮะ ตรงตัวหนังสืออะไรต่างๆแล้วก็หน้าเรือนเป็นสีดำตัวที่บอกชั่วโมงนะครับบอกเวลานะฮะจะเป็นสีเงิน จะเป็นสีเงินรมดำวาวๆนิดนึงมี texture สวยนะผมทาบข้อเพื่อนๆดูครับ นี่ ต้องบอกว่าคือใครที่ไม่ชื่นชอบสี metal ที่เป็นสีเงินนะตัวสีดำนี่ ตอบโจทย์อีกแล้วครับใครที่ชื่นชอบนาฬิกาออกโทนสีดำๆสีเรียบๆนิดนึงไม่ชอบหวือหวานะก็หล่อละครับอ่างานนี้หล่อแน่นอนนะครับแล้วตัวนี้หน้าเรือนดีไซน์ใหม่ของปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับก็แน่นอนว่าเฟี้ยวเลยครับ <laughs> ฉะนั้นก็ใครที่ชื่นชอบแนวโทนโทนสีดำอย่างนี้นะครับก็แนะนำครับถูกใจแน่นอนนะครับเป็นอีกเรือนหนึ่งที่ดีไซน์ออกมาจะเป็นลักษณะทรงสปอร์ตนิดหนึ่งถ้าเป็นตัวสี stainless steel นะครับก็จะดูแบบทางการหน่อยๆเนาะตัวนี้ก็จะออกทรงสปอร์ตเท่ๆหน่อยนะครับใส่กับ ชุดเที่ยวนะครับหรือว่าจะใส่กับชุดทำงานก็ไม่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับตัวนี้ยังรองรับระบบ touch solar นะครับระบบและพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็รวมถึงระบบไฟที่เป็น auto light ด้วยนะครับก็เขาเพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าดีเลยนะผมผมว่ามีแบบคือพลังงานโซล่าด้วยไฟก็มี auto light ด้วยหมดต่างๆก็รองรับแถมใช้งานกับตัวสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่อนข้างครบครันนะครับเหมือนเขาแก้แก้ไขบางจุดที่เพื่อนๆต้องการให้มันมีในรุ่นของปี สองพันสิบแปด มาใส่ในรุ่นนี้ผมว่าเนี่ยคือรุ่นที่แบบมีการอัปเกรดมาจริงๆเลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ใช้งานแล้วก็รวมถึงได้ฟังก์ชันที่ชื่นชอบด้วยก็วันนี้มาสั้นๆครับมาให้เพื่อนๆได้ดูดีไซน์รวมถึงเปรียบเทียบสเปคนะครับนี่คือขนาดแล้วก็น้ำหนักของเขาผมขึ้นให้ดูครับแน่นอนก็จะมีน้ำหนักเบากว่าตัวรุ่นที่เป็น stainless steel ทั้งเรือนเนาะนะครับน้ำหนักเบาทรงสปอร์ตสนนราคานะครับเนื่องจากว่ายังไม่มีจำหน่ายในช็อปนะครับก็ตัวนี้ราคาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ราวๆรุ่นพี่ผมว่านะตัวรุ่นพี่ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมว่าเข้าช็อปก็จะราคาประมาณนั้นนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้าไปที่เพจของเราได้นะครับโปรโมชั่นดีๆมีให้ เพื่อนๆชาว G-Zap เสมอนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ